ก็ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และ ครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ ผมก็ได้นำ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญนี้มาจาก จังหวัดระยองนะครับ เอฟ ซี ได้ทำการ ส่งมาให้รีวิว ก็ วันนี้ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็จะ มาดูกัน สภาพของเหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เป็นเหรียญปั๊มเป็นเหรียญทองแดง ลักษณะการ ปั๊มนะครับ ดูด้านหลังนะครับมีลักษณะเป็นเป็นวงเดือนนะครับเพื่อนๆเห็นเงาไหมครับ อันนี้ถ้าไม่ส่ง หรือไม่ไม่เจอกับแสงที่จะสะท้อนก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะครับ ก็ถ้า เราลงกล้องก็ไม่รู้ว่า จะมีความชัดเจนหรือเปล่า แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับ จุดกลางนี้เป็นวงเลยครับวงเดือน วงนี้ ผิวสนิมนะครับ ออกไซด์คุมเต็มเหรียญเลยนะครับ ทั้งพื้นเลยนะครับ ถือว่าสภาพเหรียญใช้มา พอประมาณนะครับ ขอบนี้สึกเลยนะครับ ใช้มาขอบเลี่ยมเลยนะครับ ดูความชัดเจนนะครับ รายละเอียดทรงพิมพ์ ที่ผมยังกล้า ฟันธงและการันตีก็คือว่า องค์องค์จริงของผมยังอยู่นะครับ ลักษณะการแกะนะครับ ร่องรอยการแกะ ร่องรอยยันแตกนะครับ ก็เพื่อนๆก็พิจารณานะครับพิจารณา เดี๋ยวจะดูรายละเอียด นะครับ ก็จุดที่จะให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ ก็เป็น เห็นไหมครับร่องรอยการแตกนะครับ ของพิมพ์นะครับทำให้ตัวยันนี้ต่อกันนะครับ แล้วก็ ปลายตะขอนี่นะครับ เป็นตะขอเบ็ดนะครับ ร่องรอยหนัง ตัวหนังสือ มีการแกะนะครับมีการแกะ มีเส้นซ้อนเส้นนะครับ มี ติ่งแหลมแง่แหลมนะครับใต้ ใต้อักขระตัวนี้นะครับมีแง่แหลมนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นติ่งคมนะครับ ติ่งคมเลยนะครับ จะจะจะคมชัดนะครับสั่นเป็นสั่นสามเหลี่ยมเลยนะครับตรงนี้ จะขึ้นเป็นสามเหลี่ยม ส่วนตรงนี้ก็ จะมีเส้นเล็กๆนะครับ ต่อมาจากตัวสระอีนะครับยาวมาชนตัวนี้นะครับ เป็นแบบเส้นขนแมวนะครับด้วยความคมนะครับ แล้วก็ที่ทางด้านของ ใต้ ข้อไข่นี้นะครับ เห็นไหมครับมีตัวแตกร่องรอยการแตก สระอุชน จีวรนะครับ แล้วก็ ร่องรอยนะครับร่องรอย ให้เพื่อนๆดู เส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่คมนะครับ เล็กมากนะครับอันนี้ขยาย ดูจากเข็มหมุดนะครับอันนี้หัวเข็มหมุดนะครับ ดูที่ความคมของเส้นนะครับ เรา สามารถจะ แตกต่างนะครับความแตกต่างนะครับ อย่างนี้มีความคมชัดนะครับเพื่อนๆดูนะครับตรงเส้นตรงนี้นะครับ จุดที่ สังกตินะครับมีริ้วลายการแกะนะครับ แล้วก็ที่หัวข้าวนี้นะครับ มีริ้วลายการแกะนะครับ ตรงนี้นะครับ มีร่องรอยนะครับ จุดนี้กับติ่งแหลมนี้ต้องมีทุกองค์นะครับ อของแท้ต้องมีทุกองค์ ส่วนผ้านี้ผ้าปูพรมปูนั่งนี่ครับ จะต้องเป็นคลื่นเป็นลอนนะครับเพื่อนๆต้องเป็นคลื่นเป็นลอนนะครับ ต้องมีมิตินะครับมีสูงมีต่ำนะครับ ซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นบล็อกที่เป็นบล็อกแกะสดนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่พื้นนะครับพื้นนี้นะครับ นะครับ จะมีเป็นเสี้ยนเป็นริ้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ บนหน้าแข้งนะครับผ้ากับองค์องค์ขาตรงขาอ่อนนี่นะครับ อาจจะคนละระดับชั้นนะครับ จะเป็นมิตินะครับ จะเป็นเว้านะครับ คนละระดับชั้นนะครับด้านบนกับด้านล่างนี่นะครับ นี่ก็คืออัตลักษณ์ที่เรา พิจารณาได้ง่ายนะครับความคมชัดนะครับดูรายละเอียดอของ เส้นพับรัดประคตนะครับ ชัดเจนนะครับอย่างนี้ถือว่าชัดเจนแล้วครับ เส้นแตกรายละเอียดเป็นขนแมวมีเยอะแยะครับเต็มเหรียญครับ ถ้าของแท้นะครับเพื่อนๆของแท้นะครับ ตรงนี้ จะต้องมีแกะ ต้องสวยงามนะครับตรงนี้ต้องเป็นแหลมเลยนะครับยิ่งกว่าเข็มนะครับอันนี้เข็มนะครับมาเทียบกันแล้วนี่ แหลมกว่าเข็มนะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ จุดนี้ ต้องมี ตรงนี้ปูดขึ้นมานะครับเป็นริ้วจีวรนะครับ ดูในโป้เท้านะครับสวยงามนะครับชัดเจน เห็นไหม ของแท้นะ ดูลักษณะของผ้าลักษณะของ สังกตินะครับ จะเป็นชั้นชั้นชั้นเป็นเหลี่ยมนะครับมีร่องรอยการแกะนะครับ คือเป็นพระแท้นะครับต้องมีร่องรอยการแกะนะครับทุกองค์นะครับ ต้องมีถึงว่าสภาพเราจะใช้มา สาหัสสาการหรือว่าโชคโชนแล้วก็ก็ตามนะครับ เราก็สามารถที่จะ บ่งบอกได้นะครับในในซอกในลืบนะครับยังเหลือความเป็นจริงหรือว่าความ แท้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พระแท้นะครับ พระแท้ก็คือพระแท้นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ ทุกสัดส่วนนะครับมีความคมชัด ด้านบนของตานะครับมีเส้นขีด แกะเกินนะครับ ล้นๆมาครับตาซ้าย เส้นในหูก็ต้องมีทุกทุกองค์นะครับต้องมีเส้นในหูนะครับตัวหนังสือต้องคมชัดเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับมีเนื้อปูดเนื้อเกิน ติ่งแหลมแง่ มีแง่มีติ่งมี คือจะคมทุกตัวครับปลายคมนะครับจะไม่ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับมันมีอีกองค์หนึ่งซึ่ง เป็น เป็นหลวงปู่ไข่นะครับหน้าทองนะครับแต่ว่า องค์นี้ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะนะ เป็นไงครับตัวหนังสือ เส้นแตกตรงนี้ก็ไม่มี หางตัวนี้ที่ข้างหูนี้ก็ไม่ไม่งอนะครับ หางก็ไม่งอ ส่วนตัวหนังสือก็ เป็นเส้นขนมจีนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ กลมมนนะครับไม่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับ ก็คือวิธีการแกะนะครับมันมัน มันมันไม่ได้ครับ แกะแล้วมันไม่ได้ ก็คือ ความ สวยงามหรือความชัดเจนอ่ะมันไม่เหมือน บล็อกต้นน้ำนะครับไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ ดูร่องรอยนะครับ ดูหน้าดูปากนะครับ ปากก็ไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ปากแบบนี้ไม่ใช่นะครับ หน้าไม่ใช่แล้วครับหลวงปู่ไข่ไม่ใช่ไม่หน้าไม่ใช่หลวงปู่ไข่ก็ ไม่ อันนี้คือความสวยงามคือหน้าทองครับ ทำแบบหน้าทองเอามานะครับ แต่ รายละเอียดไม่มีนะครับใต้ขอไข่นี้ก็ไม่มีนะครับ สระอุก็ไม่ถึงสังกตินะครับสั้นกลม อันนี้เป็นหน้ากากทองมาครอบนะครับถึงจะได้ ได้เห็นแบบนี้นะครับ วันนี้กล้องไม่โฟกัสเลยครับ ก็ องค์นี้ครับยังยืนยันนะครับเป็นพระถอดนะครับดูทำห่วงเชื่อมเหมือนกัน ถ้าแบบนี้ใครว่าแท้ก็ ทักมานะครับ ทักมา ราคาก็ย่อมเยาว <laughs> แบบนี้นะครับ ส่วนของจริงสององค์ที่ที่มั่นใจว่าแท้เพราะว่า อัตลักษณ์ ดูความชัดเจน ของ หลวงปู่ไข่นะครับ นี่ความชัดเจนนะครับของจุดแรก ดูความสวยงามนะครับอันนี้จุดแรก อันนี้องค์ องค์ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นแตกเหมือนกันตัวหนังสือ เป็น แง่แหลมเป็นติ่งคมทุกทุกตัว องค์นี้ก็เหมือนกันครับดูริ้วลายนะครับดูการแกะนะครับสะท้อนแบบนี้ จะดูง่ายนะครับ องค์นี้ก็มีเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ แต่พระองค์นี้เป็นพระที่ เป็นพระผิวเปิดนะครับผิวที่ผ่านการใช้นะครับผ่านการสัมผัสมานะครับ ก็ มี ออกไซด์ขึ้น หนาพอสมควรนะครับ ก็องค์นี้นี่ พระเป็นพระลงรักนะครับเพื่อนๆดูนะครับยังมีรักแดงอยู่ติดอยู่ด้านล่างครับรักยังหลุดไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คือ เหมือนมีฟิล์มเคลือบผิวนะครับ ด้านหน้าด้านบนยังอยู่นะครับองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ รักที่ลอกหลุดลอกไปบางส่วนนะครับ แต่พระองค์นี้เป็นพระเก็บนะครับเก็บดีนะครับส่วนองค์นี้เป็นพระที่ แฝน ตะลุยนะครับดูสภาพแล้วก็คือมี ร่องรอยการ ถลอกนะครับหรือว่ารอย ขีดตรงแขนนะครับ เป็นตำหนินะครับ องค์นี้น่าจะเป็นการกระทบกันหรือว่า โดนอะไร ล่วงใส่หรือเปล่านะครับ ถึงได้แขนได้เป็นขีดนะครับ จริงๆองค์องค์จริงไม่มีนะครับไม่มีร่องรอยนะครับ ก็องค์นี้ก็มีตรงตัวหนังสือนี่ครับเพื่อนๆ ตัวหนังสือนะครับยันตัวที่สองนะครับมีร่องรอยการบุบลงไปเห็นไหมครับ ตรงนี้ยันนี้ จะเป็นลักษณะเดียวกับตรงนี้ครับนี่ก็บุบเหมือนกันครับ โอเคครับผม เพื่อนเพื่อนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ เจ้าของท่านก็เขาก็บอกไว้ไม่แพงนะครับ สนใจก็ ทักมาคุยกันทักมาคุยกัน สำหรับของ เอฟ ซี นี่นะครับ ราคา ยุติธรรมนะครับถือว่าสามารถจับต้องได้นะครับ สำหรับเหรียญ เอฟ ซี นะครับ ส่วนของผมนะครับยังยังยัง ยังเอาไว้ก่อนนะครับยังยังไม่พร้อมที่จะ บริจาคนะครับยังไม่พร้อมที่จะหลุดมือนะครับ ก็ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตอนนี้ยอดติดตามก็ พุ่งเป็นที่น่าชื่นใจครับ ยอดติดตามก็ขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจก็ ก่อนปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ให้ให้ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ